คู่บ่าวสาว แต่งงานอยู่กินกันไปแล้วเนี่ย เมื่อเรามีเงินมีทอง จริงอยู่เราจะต้องมีการเก็บหอมรอมริบ รู้จักใช้รู้จักจ่าย แต่เมื่อเราประหยัดแล้วมีเงินมีทองก็อย่ามีความตระหนี่ ต้องให้ทานต้องทำบุญสุนทานชีวิตเราก็จะมีความสุข อย่างเช่นว่าในสมัยก่อนโน้น มีเศรษฐีคนหนึ่งเป็นคนที่ ขี้เหนียว เรียกว่าขี้เหนียวที่สุดในโลกก็ได้ เศรษฐีนี้มีสตังค์เยอะก็สอนลูกหลาน วันละ2 ครั้งว่า ดูจอมปลวกตัวนิดเดียวทำปลวกได้ต้องใหญ่ แล้วดูยาหยอดตาเห็นไหมนะใช้ทุกวันใช้ทีละหน่อยละหน่อยมันก็หมด จงทำตัวให้เหมือนกับจอมปลวกตัวเล็กๆเหมือนคนมา จนกระทั่งใหญ่โตกว่าเราอีก ก็สอนลูกหลานวันละ2 ครั้งอย่างนี้ อยู่ต่อมาได้ตายไป ด้วยการที่ห่วงสมบัติห่วงสมบัติ ตามกติกาตามกฎของมนุษย์คือถ้าตายด้วยความหลงเนี่ย ตายด้วยความหวงเนี่ยจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เศรษฐีเนี่ยกลายเป็นว่าไปเกิดเป็นหมาในบ้านตัวเองนั่นแหละ เมื่อเกิดเป็นหมาแล้วไอ้ลูกๆที่อยู่ที่บ้านซึ่งเศรษฐีน้อยก็ไม่รู้ ว่าพ่อที่ตายไปแล้วเนี่ยมาเกิดเป็นหมาในบ้านตัวเองนั่นแหละ ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านบิณฑบาตที่บ้านเศรษฐีทุกวัน หลังบ้านบ้างหน้าบ้านบ้าง ก็กลัวว่าลูกหลานจะใส่บาตรเพราะใครใส่บาตรแล้วสตังค์มันหมด ก็อยากจะให้พระพุทธเจ้าไปโปรดที่อื่นเดินห่างบ้านหน่อย ลูกหลานจะได้ไม่เกิดศรัทธาใส่บาตรนี่เป็นมิจฉาทิฏฐิ อยู่ต่อมาตายไป เมื่อไปเกิดเป็นหมา ก็เห็นพระพุทธเจ้ามาบิณฑบาตอีก ก็ไปเห่าพระพุทธเจ้า เห่าเห่าเห่า พระเจ้าก็ได้ ตัดกับหมาพูดกับหมาว่า เศรษฐียังไม่เลิกว่าเราอีกเลย ตอนเป็นมนุษย์ก็ไม่อยากให้เรามาบิณฑบาตช่องนี้ มาเป็นสุนัขแล้วก็ยังไม่ให้เรามาบิณฑบาตนี่อีกเลย พวกเศรษฐี ซึ่งเป็นลูกของเศรษฐีมาเห็นก็เอ๊ะ พระพุทธเจ้าหยุดคุยกับหมาที่บ้านตัวเอง ทำไม ก็เลยถามพระพุทธเจ้าว่าทำไมพระองค์คุยกับหมา และทำไมเรียกหมาว่าเศรษฐี พระเจ้าก็ตรัสว่า ท่านเศรษฐี พ่อของท่านที่ตายไปแล้วเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเนี่ย มาเกิดเป็นสุนัขตัวเนี้ย ลูกก็งงก็มีความรู้สึกโกรธว่าเอ๊ะพระพุทธเจ้าท่านตรัสจริงเปล่า แต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสอะไรไว้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยทุกอย่างไปเลย ก็คิดว่าพระองค์มีอะไรเป็นหลักฐานว่า พ่อผม ที่ตายไปแล้วเนี่ยได้มาเกิดเป็นหมาตัวเนี้ย พระเจ้าก็บอกว่าไม่เชื่อเอาหมาตัวเนี้ยนะไปอาบน้ำให้ดี อาบน้ำให้ดีแล้วก็ให้อุ้มไปนอนที่นอนของเศรษฐีนั่นแหละ พอไปบอกเสร็จ พอเอาไปนอนเสร็จก็บอกพ่อว่า บอกหมาตัวนั้นว่าพ่อ พ่อฝังสมบัติไว้ที่ไหนบ้างบอกลูกๆด้วย หมามันก็รู้เรื่องดิมันจำได้ว่าเนี่ยคือลูกแต่ไม่สามารถจะบอกได้ก็ได้แค่เห่าคำสองคำ เห็นเปล่าไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานถ้าเป็นไก่ก็กุ๊กกุ๊กอย่างเดียวเป็นหมาก็ เห่าก็หอนนั่นแหละ ก็พอบอกอย่างนั้นเสร็จ หมาตัวนี้ก็วิ่ง วิ่งไปที่ดงกล้วย แล้วก็ไปคุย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  นะ ลูกๆก็เอาจอบไปขุดตรงที่หมาคุยเนี่ยก็ไปเจอหีบสมบัติ ก็วิ่งไปที่กอไผ่อีก ไปคุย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  ก็ไปเจอสมบัติ จนกระทั่งเจอต้องหลายหีบ เศรษฐีซึ่งเป็นลูกก็ว่าโอ้เชื่อแล้วว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยพูดจริงพ่อเรามาเกิดเป็นหมาตัวนี้จริงๆ ทีนี้รู้ถึงความหลงความหวงก็รีบทำบุญทำกุศล เห็นป่าละเศรษฐีน่ะดันแอบก่อนตายได้แอบฝังทรัพย์สมบัติไว้ในดงกล้วยมั่งใกล้ๆกอไผ่บ้าง ต้นมะม่วงบ้าง ตายก็ไม่ได้บอกลูกเลยก็ห่วง พูดไม่ได้ก็ไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ไหนทำให้ใจเป็นห่วงก็มาเกิดในบ้านตัวเองนั่นแหละ เพราะฉะนั้นอย่าไปห่วงอย่าไปหวงอะไรนะมันก็กลับมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานในบ้านเราอีก โดยเฉพาะเอาเงินไปฝากไว้ตรงไหนเอาไปฝังไว้ตรงไหนหรือทางที่ดีเราเป็นหนี้ใครไว้ ไม่มีตังเราก็บอกให้ลูกใช้หรือว่าให้อโหสิกรรมไปเราจะได้ไม่เป็นบาปเป็นกรรมมาเกิดมาใช้กรรมอีก